กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีข้อมูลและแนวทางดีๆ จะได้ไม่พลาดค่ะ ฝากกดติดตามทางแพลตฟอร์มหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะ วันไหนนะคะเราไม่ได้ลงแนวทางอื่นๆนะคะ รัฐบาลฮานอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ สามารถไปขอได้นะคะ ที่ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ได้เลยนะ เพราะเราก็ทำอะไรไลฟ์สไตล์เราก็ลงให้ วันไหนเราไปเที่ยวเราก็ลงให้ วันไหนเราไม่อยู่ก็ลงให้นะคะ สร้างความเป็นกันเองให้กับท่านผู้ชมในการรับชมแนวทางแบบจุใจแบบต่อเนื่องแน่นอน ไปกดติดตามเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะแนวทางของน้องเอกก็บนตรงลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรรัฐบาลสูตรใหม่ แต่ตอนนี้ไม่แบบไม่เปลี่ยนแล้วนะ เขียนใหม่ละ จากสูตรใหม่เป็นน้องเอรัฐบาลมาแล้วนะคะ ก็งวดที่แล้วเนี่ยเข้าสามตัวเรามาลุ้นกันซิว่างวดนี้มีเลขตัดอะไรบ้างและเลขดับอะไรบ้างนะคะ รัฐบาล ตัดให้แล้วนะคะ ไปรับชมได้ว่าตัดเลขอะไรไป ส่วนของ รัฐบาลมาแล้วก็สามารถเล่นบนล่างได้นะคะ เล่นตรงได้ก็ตรงนะ กลับได้ก็กลับนะคะ อาจจะเยอะแยะไปหน่อย เจ็ดชุดนะ เจ็ดตัววินกันเข้าไป บางท่านบอกเยอะไปไม่ต้องตามนะ ดูอย่างเดียวนะ ผ่านๆไปนะ เพราะว่าแนวทางของรัฐบาลเนี่ย สูตรใหม่น้องเอเป็นเป็นรัฐบาลมาแล้วนะ ก็คือลงให้ทุกๆงวดนะคะ ไปรับชมได้ยังไม่หลุดนะ หลุดแค่ รอบเดียวนะ ที่เหลือก็ไม่หลุดเลย เข้าบนล่าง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 สามตัวเข้า ทุนน้อยก็เล่นสามตัวไป ทุนเยอะก็เล่นกลับไปนะ สองตัวอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกเล่นเอานะคะ เราคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จัดทำแนวทางคิดคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มการคำนวณกันเลยสำหรับแนวทางวันที่ สิบหก นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัดดับก่อนนะคะ ดับนะคะก็ สาม หก เจ็ด นะคะ ตัดดับ สาม หก เจ็ด วิน หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ แปด สอง ห้า ลองสองตัวก่อนสิ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง และ หนึ่ง ห้า เก้า สี่ นะคะ สี่ เก้า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูงงอะไรหรือเปล่าเนี่ยงวดที่แล้วออกอะไรหนึ่งสี่ โอเค หนูอะเข้าใจถูกแล้ว หนูอาจจะเบอร์เองนะคะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่แปด สี่สอง และ สี่ห้า เป็นชุดวินเนาะ เราก็เข้าใจผิดนะ เพราะว่าเราแบบ ผู้ชมดูนะ <laughs> นอนหลับไม่เต็มตื่นนะคะ ก็จะเป็นเบอร์เบอร์ประมาณนี้เลยอ่ะวินวินเอาใหม่นะสำหรับวินก็หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งห้านะคะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่แปด สี่สอง สี่ห้า เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าสอง เก้าห้า ศูนย์แปด ศูนย์สอง นะ ศูนย์ห้า แปดสอง แปดห้า และสองห้า สำหรับวินสองตัว เรามาจับคู่วินสามชุดซิ งวดที่แล้วยังมาเลย งวดนี้จะมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาจับไปพร้อมกัน จับชุดวินพร้อมกัน หรือว่าใครเก่งนะคะ ก็จับวินเอาเองได้นะ อย่างเช่นวินหนึ่ง สี่เก้า ศูนย์ แปด สอง ห้า ใครตามรัฐบาลสูตรใหม่บ้างนะ ซึ่งน้องเอเปลี่ยนชื่อเป็นรัฐบาลมาแล้วบ้างนะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าอยากได้ชุดนี้เร็วๆนะ บอกหน่อยอยากได้ชุดนี้เร็วๆ เดี๋ยวงวดหน้าจะลงให้เร็ว ถ้าไม่มีคนคอมเมนต์ก็รอวันที่ออกแล้วกันนะคะ เพราะว่างานเราเยอะจริงๆนะ เราก็ลืมด้วยตอนตอนแรกว่าจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมหลายรอบแล้วแหละ เดี๋ยวรอหนูจดให้นะสักครู่นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่เก้า อ่ะเราจดไปทำว่า หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ห้า สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าแปด สี่ เก้า สี่นะ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าแปด สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าแปด สี่เก้าสอง สี่เก้าห้า เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดห้า แปดสองห้า อ่ะ สองตัวเราได้แล้วนะ สามตัวเราดูซิ หนูอาจจะเขียนเลขผิดหรือว่าแบบมองไม่ชัดนะ พี่ๆสามารถนำชุดนี้ไปจับวินได้เลยนะ เป็นพยานให้หนูด้วยนะ หนูเขียนตั้งแต่วันที่วันที่นี้นะ นะ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย แก้เลขหรือเปล่านะ ไม่ได้แก้นะ ก็จดไว้ให้แล้วเนี่ย ก็ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ห้า สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าแปด สี่เก้าห้า นะ สี่เก้าสอง สี่เก้าห้า เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า ศูนย์แปดสอง อ่า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปด ศูนย์แปดห้า แปดสองห้า นะคะ ก็ได้หมดเลยนะ ลงให้แล้ว สำหรับสามตัวและสองตัว เอาแคปไว้อีกสักรอบหนึ่งนะ แคปไว้อีกสักรอบหนึ่ง โอเคนะคะ สำหรับชุดรัฐบาลสูตรใหม่นะ ชอบแบบไหนก็ตามแบบนั้น แต่ เอ่องวดที่หนูบอกว่าอะไรนะคะ เด่นสี่ใช่ไหม จริง ถ้าหนูชอบนะ สามตัวหนูจะ หนูจะตัดเลขอื่นหมดเลย หนูจะเอาเป็นชุดที่มันมีสี่ อย่างเช่น เนี่ย หนูจะเอาชุดเนี้ย เนี่ย ที่มีสี่อ่ะเราเด่นไว้เราบอกเราชอบสี่งวดนี้เด่นมาสี่เอาเอาอะไรที่มันมีสี่น้ำหน้าสี่น้ำหลังเอาเอาสี่หมดเอาแค่เนี้ย เราก็จะได้แล้วน้อยชุดเนี่ยท่านผู้ชมดูนะก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าจะเหลืออยู่เก้าชุดเองนะคะเราก็จับวินไปนะวินให้หมดเลยเสร็จแล้วเราก็กลับทำเป็นหกกลับเนี้ยหนึ่งบาทนะคะก็ได้กำไรแล้วนะคะเล่นนิดเล่นหน่อยนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเขาด้วยนะท่านผู้ชมนะไปหาดูเอานะเลขท้าย ไม่มีหรือเปล่านะน้องเอ๋บอกเฮ้ยสี่มาเว้ยไอ้คุณบูมให้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจับก็ได้จับวินจับนู่นจับนี่เนี่ยจับวินเอานะ สายรัฐบาลเก่งอยู่แล้วนะสายรัฐบาลเก่งกันอยู่แล้วนะส่วนหนูเองก็เป็นแค่มือใหม่นะมือใหม่หัดคิด <laughs> ก็ขาดบ้างไหมนะช่วงนี้ก็แบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยปังเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าไม่ค่อยได้คิดทุกๆวันนะสมองอาจจะฝ่อได้นะท่านผู้ชมนะ แต่ลงในห้องนะคะลงไปแล้วนะลงไปนานแล้วด้วยนะคะสำหรับกลุ่มไลน์ของเรานะคะไม่ได้เพิ่งลงนะคะเราไม่เคยก๊อปเลขใครไม่เคยดูเลขใครคิดเองคำนวณเองนานแล้วนะคะแล้วเราก็มาลงใกล้ๆวัน เนาะสำหรับสลากกินแบ่งนะคะของรัฐบาลนะชุดน้องเอ๋ น้องเอ๋รัฐบาลมาแล้วน้องเอ๋รัฐบาลมาแล้วนะคะน้องเอ๋ ลาวมาแล้วนะคะเราก็อยากจะแบบอะไรที่มีมาแล้วมาแล้วนะมันเป็นคอนเซปต์ช่องนะคะประมาณนี้เลยเราก็เลยจัดให้นะบนตรงลงไปแล้วนะรัฐบาลชุดตัวนี้นะคะน้องเอ๋มาแล้วไม่ต้องสับสนนะวิชุดมาใหม่อยู่ไหนอ่ะนะคะอันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะอันนี้เดี๋ยวเซ็นก่อนว่าเปลี่ยนชื่อแล้ว นะเปลี่ยนชื่อแล้วนะจาก จากอ่า จากรัฐบาล นี่ เปลี่ยนชื่อนะคะเปลี่ยนชื่อจากนี่นะคะเปลี่ยนชื่อจากรัฐบาลชุดใหม่เป็นน้องเอ รัฐบาลนะคะ มาแล้วดีไหมคะจะได้ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครด้วยเอ้ยบางคนโอ้ยน้องเอแม่นจังเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเจอกันพวกเราที่ไหนก็สามารถทักทายกันได้พูดคุยกันได้นะเพราะว่าพวกเราคอเดียวกันนะคนบ้าหวยอ่ะรวยแน่นอนก็ขอทุกท่านเฮงๆปังๆเป็นเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีเลยนะพรุ่งนี้ก็ขอให้แบบจับเงินล้านกันเป็นแถวนะสำหรับคนที่สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ อ่า เขาเรียกว่าเลขสุดท้ายขอให้เป็นของเรานะหนูก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งอยากรู้ว่าเอ้ยคนรวยเขาเป็นยังไงนะถ้าเขาถูกหวยแล้วเขาจะเป็นยังไงนะอยากเป็นอย่างนั้นอยากได้โมเมนต์อย่างนั้นมากเลยกันนะเมื่อไหร่จะถึงคิวของเราบ้างพี่ๆก็คงคิดเหมือนกันเนาะอ่ะใครใครวันนี้ก็งวดนี้ไม่ได้นะไม่เป็นไรรอไปลุ้นงวดถัดไปมีทุกงวดให้แก้มือนะคะเนาะชีวิตจะมีพรุ่งนี้เสมอนะก็ลุ้นหวยนี่แหละนะเดือนหนึ่งจะมีสักสองครั้งหนึ่งกับสิบหกนาทีก็แนวทางของเราจบไปแล้วขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube และทาง Facebook ค่ะสวัสดีค่ะ